คุณแม่ลิซ่าฝากกอดน้องลิซ่าแน่นๆเลยนะครับดราม่าหนักหน่วงครั้งนี้ค่ะยังคงไม่มีพักไม่มีหยุดเรียกว่าบลิงทั่วโลกค่ะรวมตัวกันทวงความยุติธรรมให้กับลิซ่าแม้กระทั่งบลิงชาวเกาหลีบางคนเองค่ะถึงกับออกปากว่านี่คือข่าวที่ร้อนแรงที่สุดตั้งแต่มีมาเลยก็ว่าได้ยอดทวิตล่าสุดสำหรับ #YG Let Lisa Do Her Work แสดงจุดยืนถึง YG และต้องการความเท่าเทียมให้กับลิซ่าอัปเดตของวันที่ 6 ตุลาคมค่ะยอดทวิตปาไปที่ 4 ล้านกว่าๆแล้วยังไม่หายไปไหนแม้ข้ามวันมาแล้วตั้งแต่น้องลิซ่าเดินทางไปปารีสทุกคนค่ะรอฟังคำตอบและก็คำอธิบายจาก YG ถึงประเด็นต่างๆดราม่าแต่ก็ยังไม่มีท่าทีการเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์ล่าสุดของ YG ค่ะมีแค่การลงโปรโมทศิลปินในค่ายเท่านั้นเรียกว่าลอยตัวเหนือดราม่าสำหรับความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะหลังจากที่เราได้เห็นน้องที่สนามบินก็ยังไม่มีการอัปเดตใดๆทาง IG ส่วนตัวของน้องเลยแต่ล่าสุดค่ะมีแฟนคลับได้เห็นน้องลิซ่าอยู่ที่เมืองนิสซึ่งคาดว่าเป็นการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนั่นเองและเมื่อเข้าไปส่อง IG ของคุณแม่ของน้องลิซ่าค่ะล่าสุดตอนนี้มีการเคลื่อนไหวโดยการโพสต์รูปภาพวิวพร้อมเขียนข้อความไว้ค่ะว่าตามภาพครับซึ่งก็น่าจะพักผ่อนอยู่กับน้องลิซ่านั่นเองค่ะซึ่งมีแฟนๆเข้าไปกดไลค์และก็แสดงความคิดเห็นมากมายแน่นอนค่ะว่าคุณแม่ก็ต้องรู้กระแสข่าวของลูกสาวแน่นอนทำให้ล่าสุดค่ะมีบลิงได้แคปข้อความที่คุณแม่ตอบกลับค่ะบอกไว้ว่าฝากกอดน้องแน่นๆเลยนะครับซึ่งข้อความนี้ค่ะที่คุณแม่ตอบกลับค่ะแฟนๆได้ฟังแล้วก็ต่างรู้สึกมีความเป็นห่วงลิซ่ามีความเป็นห่วงคุณแม่ค่ะและก็อบอุ่นไปในคราวเดียวกันก็ขอให้พักผ่อนอย่างเต็มที่พวกเราชาวบลิงแฟนคลับจะรอ support ลิซ่าเองค่ะซึ่งก็มีแฟนๆบลิงเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณแม่มากมายค่ะขอให้เที่ยวอย่างสนุกพวกเราจะกอดน้องแน่นๆแล้วก็เยอะๆเลยเป็นต้นค่ะขอให้คุณแม่อย่าเป็นห่วงส่วนทางด้านฝากฝั่งของทวิตเตอร์ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่บลิงมีการแชร์ข้อความนี้ออกมาเป็นข้อความที่คุณแม่ตอบกลับจะมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างต้องตามมาชมตัวอย่างกันเลยบางคนก็บอกเขาว่าได้ค่ะคุณแม่จะอยู่เคียงข้างน้องและวง BLACKPINK ต่อไปและจะไปสู่ขอถึงที่บลิงกระโดดถีบฝากบอกคุณแม่ทีอย่ายอมให้เขาเอารัดเอาเปรียบน้องต่อไปเลยอย่าให้น้องต่อสัญญาไม่งั้นจะโดนหนักเหมือนคนประเทศนี้ค่ายนี้มันไม่มีคำว่ายางอายหรอกเราเป็นแค่แฟนคลับยังรู้สึกแย่ขนาดนี้คนในครอบครัวน้องแล้วตัวน้องจะขนาดไหนเป็นต้นค่ะแม้ว่าจะดราม่าแค่ไหนค่ะแต่ว่าดราม่าครั้งนี้ต้องการความยุติธรรมให้กับลิซ่าและก็ต้องการคำตอบในคำถามมากมายแต่ทุกคนค่ะก็พร้อมที่จะ support น้องลิซ่าเสมอคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง